อ๋อ
เผื่อแบบพลาด
ไอตัวนั้นคือตัว
เขาเรียกอะไรนะ
เออมันเป็นตัว support ป้องกันกระดูกฝ่ามือเฉยๆครับ
อ่า
ทีมงานทำมาให้ใส่
ไม่ใช่อ๋อเหรอ
ใช่ <laughs> เพราะว่า
มันไม่ได้มาจาก
ระหว่างซ้อมเผื่อแบบเกิดอุบัติเหตุขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ให้ให้ระวังไว้ก่อน
แล้วตอนเล่นจริง ตอนเล่นจริงต้องใส่ไหม
เอ่อตอนเล่นจริงตอนนี้ยังผมยังไม่แน่ใจครับว่าว่าว่าเขาจะสรุปกันยังไง
เริ่มแล้ว
อ่า
ครับผม
แต่ว่าก็อุ่นใจเนาะ
แต่ตอนตอนนี้คือระหว่างซ้อมเพราะด้วยความที่ว่าเราเพิ่งกลับมาใหม่เราก็เลยต้องใส่ป้องกันไว้ก่อนเผื่อ ผมอาจจะผิดพลาดหรือไม่ก็แบบ ใครสักคนผิดพลาดอะไรเงี้ยเออ
ตอนตอนนี้ทีมงานเหมือน safety เราขึ้นแบบสองสามเท่าสิบเท่าเลยอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ครับจริงๆเขาก็เขาก็ safety ทุกๆอย่างครับวิ่งเข้าหลังเวทีเนี่ยเวลาโดนแผลอะไรเขาก็จะ รีบขนเกลือเบตาดีนอะไรมาให้ตลอดเลยกลัวว่าจะเป็นอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยครับครับ
ใจหายแล้วหรือเปล่าใจหายแล้วหรือเปล่า เล่นไปมีกังวลมีพะวงไหมคะมันมันมีผลไหม
เออ
พอมันเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วอะ
ตอนเนี้ยครับ คือคุณหมอก็บอกว่า คือร่างกายหรือว่ามือเนี่ยมันกลับมาใช้งานได้ปกติ นะครับผมใช้งานได้ปกติแต่ถามว่าเอ่อก็ยังต้องระวังเรื่องของการกระแทก อย่างรุนแรงอยู่ครับมือเหวี่ยงไปฟาดหรือมีของแข็งมากระแทกแรงๆเนี่ยคือไอ้แผลเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่หักแต่มันอาจจะเกิดแผลใหม่ขึ้นเข้าใจไหมฮะคือก็ก็ให้ระวังก็เป็นเป็นทางคุณหมอเนี่ยคอยเตือนแต่ถามว่าเรื่องของการกายภาพเนี่ยก็ยังต้องทำไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่า ในเรื่องของเอ็นมันยังมีส่วนที่มันยังเป็นพังผืดนะหลังจากการที่เราทำการผ่าตัดอยู่อะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันกลับมาใช้งานได้สมบูรณ์แบบถามว่าเรื่องของอาการบวมเนี่ยประมาณสักหกเดือนก็จะหายเป็นปกติ
แต่อย่างซีนซีนฟันดาบซีนแอคชั่นเมื่อกี้ไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะ
ไม่ยั้งเลยนะ
ไม่
เท่าที่ดูอ่ะ
ไม่ยั้งเลยนะ
ใช่คือคือเรื่องแรง Impact ที่มันเกิดขึ้นกับตัวของกระดูกอะไรเงี้ยครับมันมันมันไม่มีแล้วครับ การกำการใช้มือเนี่ยมันใช้งานได้ปกติแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้าจะให้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเหมือนก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ถามว่าการในการที่กลับมาเล่นละครเนี่ยมันสามารถทำได้แล้ว
ยังเก่ง
พี่น้องๆเราเขาเกรงใจไหมต้องแบบต้องยั้งมือต้อง
อย่างเมื่อกี้เก่งก็บอกว่าแบบมีเก่งเก่ง
เขาออมมือให้เราไหมคะ
พี่เก่งบอกว่าออมมือเหรอครับเมื่อกี้
ใช่เขาบอกให้เขา
เออเขาออมมือ
เขาสัมภาษณ์ว่าเขาออม
เขา เขายังงึกงักอยู่
พี่เก่งไม่นะครับอาจจะเพราะว่า ก่อนหน้าที่จะโชว์พวกพี่ๆเราก็มีการซ้อมกัน
อ่า
นะครับประมาณสองรอบก่อนหน้าเพื่อทวนความจำอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วอะลักษณะของการฟันเนี่ยเราฟันเฉือนปลายดาบเฉือนไปเฉือนมาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบบกระแทกแล้วหยุดมันจะเฉือนเฉยๆก็ จริงๆมันไม่มันดูแรงแต่ว่ามันจริงๆมันเบา ครับ
มีแอบไปขอพรให้ทุกอย่างมันราบ
ณเดชน์ ราบรื่นไหมอ่ะ
รับเรื่อง
ต้องพึ่งอย่างอื่นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างแล้ว
เออเดี๋ยวต้องขึ้นไปไหว้พ่อครู
อ่
อ่า
ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
า
ต้องขึ้นไปไหว้พ่อครูจริงๆทุกทุกครั้งก่อนเกือบทุกรอบก่อนโชว์อะครับถ้าถ้าไม่รีบหรือไม่อะไรเนี่ยก็จะเข้าไปนั่งสวดมนต์ไปไหว้กันจริงๆทุกคนนะฮะพี่แก้มพี่เก่งอะไรเงี้ยก็เข้าไปไหว้กันแต่รอบไหนเอ่อรีบๆหน่อยก็จะยืนข้างหน้าแล้วก็ <laughs> นะโมสามจบแล้วก็ ขอขอพรชัยอะไรเงี้ยให้เออให้แบบราบรื่นทุกๆอย่างในวันนี้อะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวณเดชน์เองมีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคอะไรของตัวเองส่วนตัวไหมคะในการที่จะแบบ save เล่นไป save ไป
เอ่อ ผมว่าก็คงเรื่องของสติแหละครับว่าว่าระหว่างที่เรา เราทำการแสดงเนี่ยบางทีสนุกเกินไปมันเกินไปอะไรเงี้ยครับมันก็เกิดผลเสียได้ไม่ว่าแม้กระทั่งกับตัวเราเองหรือว่ากับคนที่เราเล่นด้วยนะครับผมแม้กระทั่งวิธีร้องวิธีการเล่นเองเนี่ยมันมันก็ต้องมีสติมีมีความพอเหมาะพอดีอยู่อะไรเงี้ยอินมากเกินไปก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะเอ่อฟันดาบแรงเกินไปหรือว่ามันเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องแบบอยู่บนความพอดีมีเอ่อมีสติให้มากๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยู่บนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีอยู่ดีลืมบท ร้องเอ่อลืมเนื้ออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งยังไม่เกิดนะครับอันนี้พูดไว้ก่อนแต่ว่าหมายถึงว่าจากประสบการณ์ที่ทุกคนเล่ามาให้ฟังอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุบนเวทีก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยครับก็เราก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
สามเดือนสองเดือนไหมที่พักสองหรือสาม
สองเดือนครึ่งครับประมาณนั้น
มันต่อติดได้เลยไหมคะพอมาเริ่มซ้อมเริ่มเล่นเริ่มอะไรอย่างงี้
จริง ผมก็รู้สึกว่ามันยังอยู่มันยังอยู่ข้างในอยู่อะครับมันเหมือนคือด้วยความที่ว่าเราเราทำมันเกือบทุกวันอะเนาะสี่ถึงห้า
ต้องบูตเครื่องใหม่
วันต่อสัปดาห์เงี้ยครับกับการอยู่ในเอ่อละครเวทีฟ้าจรดทรายเนี่ย มันค่อนข้างจะซึมเข้าไปใน
ใน
ใน
ร่าง
กาย
เอ่อปลายประสาทเลยอะครับ
คือเรียกปุ๊บคุณชารีฟมาเลย
บทนี่คือแบบผมไม่จับ
สิงร่างเลย
ไม่ไม่จับกระดาษมาอ่านเลยครับคือมันจำได้หมดเลยใช่แล้วก็
จริงว่า เนื้อเนื้อร้อง
เนื้อร้องจำได้หมดใช่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> รู้สึกผิดมั้ง
โอ้โห
มันก็เลยแบบ แบบอยู่ข้างในเลยเฮ้ยเธอทำพลาดไม่ได้นะเธอต้องทำให้เต็มที่นะรอบนี้อะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยก็ก็เต็มก็มันมันรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
เออ ก็คือดนตรีขึ้นปุ๊บชาลีฟมาเลยแล้วร้องมาเลยแล้วร้องเลยร้องได้เลย
องค์ลงเลย
ล็อกล็อกคือสบายครับแบบจำจำได้หมดจำได้หมดฟันดาบนี่วันนั้นทวนมาแค่แป๊บเดียวลืมนิดๆหน่อยๆแต่ว่าทุกอย่างมันยังอยู่ข้างในอยู่อะไรเงี้ย
โอ้โห
เรียกว่าแฟน
มันก็น่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเออ
ๆแฟนๆหายห่วงแน่นอน
หายห่วงครับจริงๆทุกอย่างเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับความสนุกความเอ่อเอ่อทุกอย่างครับไม่ว่าฉากแอคชั่นหรือว่าจะเป็นเอ่อฉากรักฉากวิธีการร้องหรืออะไรก็ตามครับผมเรายังทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าคนดูที่ผ่านมาในรอบก่อนๆหรือว่ารอบใหม่ที่มันจะถึงเนี่ยเอ่อทุกคนจะได้รับความสนุกเหมือนกันหมดครับ
ตะกี้
มีอะไรที่ปรับมีอะไรที่ปรับใหม่บ้างไหมคะพอแบบ
อ่าก็อย่างที่ทุกคนทราบดีก็มีพี่ชายชาตโยดมมาร่วมจอยใน cast ครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องได้มีการแบบเข้ามาจูนมาฝึกซ้อมกันกับพี่ชายใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ตะกี้พี่พี่ กบแอบเปิดเผยความลับบอกว่าแถวข้างหน้าโดนจองหมดก่อนเลย
หมดหมดก่อน ซึ่งแบบ
อ๋อจริงเหรอฮะอ๋อ
อ่า
ใช่เพราะว่า
ใช่เพราะว่าคนอยากมาดูซิกแพคณเดชน์อะไรแบบเนี้ย
แถวแรกอ่ะแถวแรกก็คือเกลี้ยงก่อนเพื่อนเลยอย่างนี้
ใช
โอ้โห
่
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจครับผม นั่นนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า ว่าจะต้อง เอ่อควบคุมอาหารอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือครั้งที่แล้วอ่ะ คือผมเคยวัดอะครับว่าว่าเวลาฟันดาบอะครับสามซีนสั้นๆนะครับที่ซ้อมกันอยู่ในห้องนะครับมัน burn ไปประมาณสามถึงสี่ร้อยแคลอรี่นะครับในระยะเวลาแค่ยี่สิบสามสิบนาทีอะไรเงี้ยครับ แล้วอยู่บนเวทีเราอยู่กันสองชั่วโมงอะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหช่วงนั้นคือ กินอะไรก็ได้ไม่อ้วนเลยอะไรเงี้ยเออแต่พอมันหยุดไม่ได้ทำละครเวทีอะพี่มันอ้วนเร็วมากเลยนะครับผมคือ
เอามันเผาผลาญหมด
อ๋อ
แบบน้ำหนักมันขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้แบบกินด้วยมั้งพอกลับไปมันก็ เอ่อกินเนาะกินเยอะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคุมอาหารกลับมาเตรียมร่างกายแล้วครับ อืม
ก็ก็คือเรียกได้ว่าบัตรหน้าโซเอาเพราะซิกแพคเราเลย
ไม่หรอกครับหลายคนก็คงคือเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะได้ดูสีหน้าการแสดงใช่ไหมฮะแบบใกล้ชิดกับนักแสดงใช่ไหมครับ
อืม หรอ
ไม่นะ
แต่ถามว่า
แต่พี่กบบอกว่ามันมันผิดปกติในแบบในรูปแบบอื่นไงเออ
ในการขายแบบว่าเออใช
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
่
โอเค
เพราะ
ได้ครับจริงๆถ้าใครอยากจะเห็นนะครับผม ใครอยากจะเห็นหุ่นนะครับอยากจะเห็นซิกแพคอยากจะเห็นหน้าใกล้ๆ
เออ
ของนักแสดงทุกๆคนนะครับ เอ่อสามารถที่จะจับจองที่นั่งด้านหน้าได้
แต่ว่าแถวหลังเขาก็ยังเห็นนะ
ครับ เอาแถวหลังเห็นเห็นครับเห็นเห็นแถวหลังก็จะได้เห็นทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็เห็น
แถวหลังต้องเห็น
production ทั้งหมดด้วยชั้นสองยิ่งเห็นนะฮะ
เออ เออ
เห็นเยอะเลยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เลยครับใครชอบแบบไหนครับผม
เล่นรอบสองยังเอ้ยเหมือนกลับมาเล่นอีกรอบนึงยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
อืม ไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้นตอนนี้พูดได้ว่าไม่ตื่นเต้นแต่ว่าเมื่อถึงเวลาครับทุกๆรอบเลยครับครั้งที่แล้วก่อนการเล่นทุกๆรอบจะรู้สึกแบบตื่นเต้นมือเย็นใจสั่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตอนนี้รู้สึกว่ากลับมารอบนี้จะแบบเอิ่ม จะไม่กดดันตัวเองเท่ากับรอบแรกๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ของเรามากๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรากดดันตัวเองค่อนข้างเยอะจากที่เราได้ พักช่วงที่สองเดือนเนี่ยเราก็นั่งทบทวนหลายๆอย่าง รอบนี้ก็จะกลับมาจะ enjoy กับมันมากขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจนะครับหมายถึงว่าตั้งใจแต่ว่าจะจะไม่กดดันตัวเองอะไรเงี้ยจะสนุกกับมันให้มากๆกว่านี้อะไรเงี้ย
จริงๆแล้วยังมีอะไรที่กังวลอีกไหมคะสำหรับการกลับมารอบนี้
ส่วนตัวผมไม่มีครับไม่มีเลยผมรู้สึกว่ากลับมารอบนี้มันเหมือน มันมันเหมือนไฟมันเยอะขึ้นกว่า
อ่า
กว่าผมว่ารอบแรกผมก็ไฟเยอะแล้วนะแต่ว่ารอบนี้มันมันรู้สึกว่าแบบเราต้อง ต้องแก้ไขสิ่งที่เราทำให้มันดีกว่านี้ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ปลอดภัยตลอดการโชว์
ขอบคุณครับ
ตัว ชาวลาเสือ จะไปทำอยู่บ้านเหรอ
ก็วันนี้ก็คือเขาไม่โกนเลยนะคะ
ก็คือรอไว้ใช่ไหม
ก็คือมาแบบชาลีฟเลยนะคะคุณ
ไม่แบบชิวๆไว้วันนี้
อ๋อเหรอ ไม่นึกว่าตั้งใจแบบว่าเอ้ยมาลุคชาลีฟ
อ๋อเหรอ ไม่
ซึ่งมันเหมาะไหม
วันจริงอะวันจริงก็ไว้เอง
อ่าฮะอ่าฮะโอเค วันจริงไว้แต่ว่าจะเล็มตรงนี้ออกครับ
อ่ามาพี่ขอถ่ายรูป
วันจริงจะแค่นี้
หนึ่งสองตืดตืดหล่อมากพ่อ
ครับ
หรอไหม
รอ
ขอบคุณค่ะ ต่อไป
เออ
ต่อไปกล้องนี้นะคะ
พี่จอบอกว่าตายได้เลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
พี่จอบอกแค่เห็นแค่นี้ตายได้เลยค่ะ
แบแบมาล่าเสือดาวเลย
นี่คนจองแถวหน้าหรือเปล่าครับ
อะไรนะ เด็กกล้องนี้หน่อยจองแถวหน้าหรือจองไปอัพ
ไม่ค่ะมัน
อันนี้เขาเกาะขอบเวทีเขาเกาะขอบเวที
มันจองโอบีค่ะ
อะไรนะ
มันจองโอบีค่ะ
<laughs>